ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ลำดับต่อนี้ไป อาตมาภาพจะนำพระสูตร เรื่องด้วยกฎของกรรม มาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ทั้งนี้ก็เพราะว่า มีบรรดาประชาชนทั้งหลายสงสัยกฎของกรรมกันมาก โดยมักจะมีบุคคลทั้งหลายมาถามว่าชาตินี้ไม่ทำความชั่วอะไร ทำแต่ความดีทุกอย่าง บุญก็ทำกรรมก็สร้างมาได้ว่าบุญกุศลก็ทำพระธรรมเทศนาก็ฟัง และการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำเมื่อทำแล้วทุกอย่างในด้านของความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสรรเสริญ แต่ก็กลับมาถูกกรรมชั่วสนองให้มีความทุกข์ อย่างนี้ก็เป็นปัจจัยเกิดความสงสัย ว่าการทำบุญในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่มีผล แต่เพื่อจะเพื่อความสงสัยของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน จะขอนำเอาพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ มาให้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้สดับ สำหรับหลับในวันนี้ หรือว่าตอนนี้จะขอนำเอาเรื่องของคน3 คน ที่มีกรรมตามสนองเป็นกรรมจากชาติก่อน มาแสดงแด่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ความตามพระบาลีมีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภคน3 คน จึงได้แสดงพระธรรมเทศนานี้ความว่า อันตริเขนะสมุท ธรรมเชเป็นต้น ความมีว่าในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับยับยั้งสำเร็จอนิยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร บรรดาภิกษุหลายรูปด้วยกัน มาเพื่อจะต้องการเฝ้าทรงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้เข้าไปสู่บ้านตำบลหนึ่ง เพื่อจะบิณฑบาตอันนี้เป็นปกติบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย เพราะว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายย่อมมีชีวิตอยู่กับชาวบ้านเป็นผู้เลี้ยง เมื่อชาวบ้านรับ บาตรของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็นิมนต์ให้นั่งฉันที่สำหรับเป็นที่ฉัน ก็คือเขาจัดสถานที่ไว้ตามสมควร เมื่อถวายข้าวยาคูและของเคี้ยว สำหรับยาคูนี่ท่านแปลว่าข้าวต้ม ของเคี้ยวก็คงจะได้เป็นกับข้าวเป็นต้น เมื่อรอเวลาบิณฑบาต นั่งฟังธรรมกันแล้วก็อย่างนั้นเมื่อตะเวนเราถวายแล้ว เมื่อถวายของท่านแล้ว ก็รอเวลาที่พระฉัน เพื่อจะฟังธรรม ในขณะนั้นเองปรากฏว่าเปลวไฟลุกขึ้นจากเตาของหญิงคนหนึ่ง สำหรับผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หุงข้าวและปรุง กับข้าว สูปะปฏินะ ท่านบอกว่าแกงและกับ อยู่ที่เตาไฟ ไฟนั้นได้ลุกติดขึ้นชายคา เสวียนหญ้าอันหนึ่ง ปลิวขึ้นจากชายคานั้น สำหรับเสวียนหญ้านี่เขาทำกลมๆทำด้วยหญ้าสำหรับรองหม้อข้าวหม้อแกง ถูกเปลวไฟ ใช้ลมพัดมาเปลวเสวียนหญ้าตัวนั้นก็ปลิวขึ้นไปบนอากาศ ในขณะนั้นเองปรากฏว่ามีกาตัวหนึ่งมีมันบินมาในอากาศ เจ้าเสวียนหญ้านั้นมันก็สอดเข้าไปในคอกว่า แล้วคอบินที่หมายความว่าเวลาที่กาบินมา เสวียนหญ้าก็ลอยขึ้นไป ไอ้โยกาตัวนั้นก็บินมาพอดีเอาคอสอดเข้าไปในเสวียนหญ้านั้นพอดี เป็นอันว่า เสวียนหญ้านั้นก็ติดคอ ก็เกิดไฟไหม้ขนไฟไหม้ตัว เป็นอันว่ากาตัวนั้นทนความร้อนไม่ไหวก็ตกลงกลางบ้านบินต่อไปไม่ได้ ก็เป็นอันว่าต้องตายกัน นี่กรรมอันนี้ไม่มีใครเขาทำให้ ไฟลุกติดขึ้นมา จากเสือจากชายคา เสวียนหญ้าถูกไฟไหม้ลมพัดลอยขึ้นไป กาบินมาคอสวมเข้าไปพอดี ไฟก็ไหม้ตกลงมาตาย บรรดาวิสุทธิ์นั้นหลายเหล่านั้นเห็นเหตุนั้น จึงได้คิดว่า นี่เป็นเรื่องแปลกเหลือเกินกรรมหนักแท้ๆท่านมีผู้มีอายุให้คุยกันว่าท่านทั้งหลาย จงดูอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นกับกา มีตามธรรมดากาก็วิ่งมาในอากาศบินมาในอากาศเฉยๆเจ้าเสวียนนี่ถูกไฟลุกมันลอยขึ้นไปบนอากาศ เสวียนไม่มีชีวิตจิตใจความเร็วของกาเอาคอพุ่งคล้องเสวียนเข้าไว้แล้วก็ตกมาตาย เหตุนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์เราไม่สามารถจะพยากรณ์กันได้ เว้นแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็คงไม่มีใครสามารถจะรู้กฎของกรรมนี้ได้ จึงปรึกษากันต่อไปว่าพวกเราเมื่อไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะต้องทูลถามเรื่องนี้ เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จโมทนากับชาวบ้านแล้วก็พากันลาชาวบ้านไป มาอีกตอนหนึ่งท่านกล่าวว่า เมื่อภิกษุอีกพวกหนึ่ง โดยสารเรือไป เพื่อต้องการจะเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกัน ในขณะนั้นเรือได้หยุดนิ่งเฉยในกลางมหาสมุทรขณะที่เรือวิ่งไป วิ่งวิ่งไปแล้วมันก็หยุด ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องดูว่าน้ำมันมันหมดหรือเปล่าน้ำมันเครื่องหมดไหม น้ำมันไฟฟ้าเชื้อเพลิงหมดหรือไม่และเป็นเพราะเหตุใด แต่ว่าสมัยนั้นเป็นสมัยเรือใบลมก็มี ใบก็กางแต่เรือหยุด บรรดาพวกมนุษย์ทั้งหลายคือชาวเรือจึงพาได้คิดกันว่า สำหรับคนกาลกิณีจะพึงมีในเรือนี้ ในสมัยนั้นเขาคิดกันแบบนั้นถ้าอะไรมันไม่ดีเกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัย ก็แสดงว่าคนกาลกิณีจะเกิดขึ้น ต่างคนต่างทำเป็นฉลาก แจกกัน ให้คนทุกคนจับฉลาก ฉลากไม่เป็นฉลากเสี่ยงทาย เมื่อทุกคนจับกันแล้วภรรยาของนายเรือ ตั้งอยู่ในปฐมวัยแสดงว่าเป็นหญิงสาว ในเรือมีภรรยาสาว กำลังน่ารักเห็นจะเป็นเด็กสาวรุ่น เมื่อถึงจะมาฉลากถึงแก่นางหมายความนางจับฉลากแล้ว พวกนี้ก็พากันว่า จงแจกฉลากอีกหมายความเอาฉลากมาแจกกันอีก แล้วจึงแจกกันได้3 ครั้ง ฉลากก็ถึงแก่นางนั้นคนเดียวทั้ง3 ครั้งเพราะนั้นว่าเขาคงจะเสี่ยงทายเขียนไว้ในฉลาก ว่าคนไหนเป็นกาลกิณีเขาฉลากนี้จนถึงแก่บุคคลนั้นแล้วก็เขียนไว้ ในกระมวล ตอนนี้ว่าถ้าใครจับฉลากถูกฉลากกาลกิณีนั้นก็ชื่อว่าเหตุร้ายเกิดจากคนนั้น เป็นคำอธิษฐานของบุคคลทั้งหลาย ก็ได้ว่าภรรยาของท่านนายเรือเป็นหญิงสาวน่ารักเป็นเด็กหญิงวัยรุ่น จับฉลาก ทั้ง3 วาระก็ถูกฉลากแบบนั้นทุกครั้ง บรรดาพวกที่ไปในเรือ แลดูหน้านายเรือเพื่อจะปรารภว่า นายนี่จะว่ายังไงกัน ภรรยาของท่านเห็นจะเป็นคนกาลกิณีกันแน่ ท่านนายเรือ จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่อาจจะให้มหาชนชิบหายได้ อันนี้ก็หมายความว่าเมื่อเขาหารือว่าภรรยาของท่านเนี่ย เป็นคนกาลกิณีแน่เพราะการจับฉลากก็ไม่มีอคติ การจับก็ไม่ได้บอกให้จับทีหลัง ตามธรรมดาในเรือกับภรรยาของนายเรือต้องจับก่อน แต่ถ้าว่าจะหล่นก็จับถูกฉลากใบที่เป็นกาลกิณีทุกที บรรดาลูกเรือทั้งหลายจึงปรึกษานายว่าทำยังไงกันแน่นาย จะกล่าวโทษก็เกรงว่าเกรงเจ้านายจะโกรธ ถ้ายังไม่พูดอะไรเลยก็เกรงว่าอันตรายจะคงมี จึงหันเข้าไปปรึกษานานว่านี่จะทำยังไง สำหรับนายท่านก็ดี ท่านรักชีวิตคนมากยิ่งกว่ารักภรรยาของท่าน ท่านยังกล่าวว่าเราไม่ต้องการให้คนอื่นฉิบหายคนจำนวนมากคนเมียของเราคนเดียว แต่คนในเรือนี่มากไปกว่านั้นเราไม่ต้องการให้บุคคลนี้ทั้งหลายเหล่านี้ต้องย่อยยับไปด้วย ฉะนั้นเพื่อประโยชน์แก่นางนี้ พวกท่านจงทิ้งเขาในน้ำเถิด คือหมายความว่าถ้าเขาจะรักเมียเพื่อประโยชน์กับนางก็ปล่อยคนอื่นตาย แต่ถ้ารักคนมากกว่าก็ต้องปล่อยให้เมียตาย ท่านบอกเขาจะบอกว่าเราจะยอมให้คนอื่นชิบหายไม่ได้เพื่อประโยชน์กับนางคนเดียว จึงได้บอกให้คนทั้งหลายเหล่านั้นเขาจับโยนลงไปในน้ำนางนั้นเมื่อพวกมนุษย์จับ ลงทิ้งน้ำ กลัวต่อมรณะภัย ก็ร้องขอความช่วยเหลือร้องขอความเมตตา ในเรือได้ยินเสียงร้องนั้นจึงกล่าวว่า น้องรัก ประโยชน์อะไรด้วยอาภรณ์ของนางนั้น ถ้าว่าเราพอใจในเธอความชิบหายก็จะเกิดกับบุคคลทั้งหลายเปล่าๆซึ่งคนทั้งหลายมีชีวิตไปยิ่งกว่าเธอ ชีวิตมากกว่าเธอเธอคนเดียวจงเสียสละชีวิตเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ แต่นี่สำคัญเพราะนั้นนายเรือนี่มีน้ำใจเด็ดเดี่ยว ไม่เห็นว่าความสาวไม่เห็นว่าความสวยของภรรยาที่น่ารัก เพราะนั้นจึงกล่าวว่าพวกท่านจงเปลื้องเครื่องอาภรณ์ทั้งหมด ให้นางนุ่งผ้าเก่าผืนหนึ่งแล้วจงทิ้งไปในน้ำนั้น แต่มันว่าเขาจะทิ้งน้ำเขาก็ปล่อยบอกให้บรรดาคนทั้งหลาย เรื่องเครื่องประดับของนางที่แต่งงานสวยสดงดงาม เป็นธรรมดาในเรือก็ต้องแต่งตัวสวยมากก็มีทุนมาก ข้าพเจ้าเขาบอกต่อไปว่าข้าพเจ้าจะไม่มองดูนาง นี่เป็นอันว่าในเรือเองก็ใจอ่อนเหมือนกัน แต่ขืนมองดูเธอใจอ่อนอาจจะยับยั้งไม่จับเธอลงทิ้งน้ำแต่ความจริงคนเราไม่ได้กันดีๆ อยู่ๆก็จะจับเป็นโยนน้ำทิ้งน้ำให้ถึงกับความตายก็ต้องคิด แต่ว่านี่เขาก็มีน้ำใจเด็ดเดี่ยวเห็นประโยชน์ส่วนใหญ่มากกว่าประโยชน์ส่วนน้อย ที่จะเพียงรักษาภรรยาไว้แต่ผู้เดียวแต่ตนอื่นจะต้องตายนี่เขาไม่ทำเป็นน้ำใจแบบนี้ น่าจะหามาเป็นผู้นำประเทศผู้นำจังหวัดผู้นำหมู่บ้านผู้นำตำบล ถ้าพวกเราได้คนแบบนี้ก็ประเทศชาติจะมีความสุข เมื่อเขากล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าจะไม่ดูนางนั้นคนลอยอยู่เหนือกระแสน้ำได้เพราะฉะนั้น พวกท่านจงเอากระออม หมายความว่าที่ใส่น้ำซื้อเต็มแล้วก็ผูกทราย ตอนที่ใส่น้ำแล้วก็ผูกทรายใส่ให้เต็มผูกไว้ที่คอ โยนนางลงไปเสียในมหาสมุทรเถิด ทั้งนี้เพราะว่าข้าพเจ้าจะได้ไม่เห็นเขาประการที่เขาลอยน้ำขอความช่วยเหลือเพราะเกรงว่าใจจะอ่อน บรรดามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้กระทำตามนั้นแล้ว เวลานั้นปรากฏว่าปลาและเต่าก็ลงกินนางนั้น ที่ตกไปในน้ำเวลานี้ก็คงจะเป็นเหยื่อของฉลามเป็นต้น ในเมื่อภิกษุทั้งหลายได้ฟังเรื่องนั้นแล้วก็คิดว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์มีคนละพวกกับพวกท่านพวกก่อน เรื่องทั้งหลายเหล่านี้ความจริงภรรยาของนายเรือก็อยู่ดีๆไม่ได้ทำความผิด ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกอย่างตามหน้าที่ของภรรยาที่ดีก็ตามหน้าที่ของแม่บ้าน แต่ถ้าว่าอยู่ๆเขาก็หาว่าเธอเป็นนางกาลกิณีเจ้ามือระยำนี้มันก็แปลกมันก็ดันไปหยิบ เอาฉลากขึ้นมาได้ ฉลากนั้นเขามีความหมายว่าคนที่ไม่ดีเท่านั้นจะต้องเป็นผู้ถือฉลากนี้ แต่ในเอิญยอดนารีเธอก็จับได้ถึง3 ครั้ง ถ้าจะไปคิดว่าคนอื่นใจร้ายมันก็ไม่ถูก ถ้าจะคิดว่าคนอื่นใจดีพิจารณา ตามถูกตามควรก็บังเอิญมันเป็นเคราะห์กรรมไปจับถูกฉลากทั้งเข้ามันก็ไม่ควรเหมือนกัน เป็นว่าการกระทำของบุคคลทั้งหลายชาวเรือนั้นจะผิดหรือจะถูก นางจะเป็นคนกาและจะมีจริงและไม่จริง ท่านทั้งหลายพากันคิดว่าเรารู้ไม่ได้ นอกจากองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไม่มีใครรู้แน่ ฉะนั้นเมื่อพวกเราไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเราจะทูลถามในความนี้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค นี่เป็นมันว่าเป็นรายที่สองแล้ว ตายเพื่อหาความผิดไม่ได้ ในตอนหนึ่งในสูตรเดียวกันท่านกล่าวว่า ภิกษุเจ็ดอีกพวกหนึ่ง พวกนี้เจ็ดรูป พวกที่แล้วมาสองพวก ไม่บอกจำนวนพระ แต่ว่าภิกษุอีกพวกหนึ่งมีจำนวนเจ็ดรูปไปจากปัจจันตชนบท เพื่อต้องการจะเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่าปัจจันตชนบทก็หมายถึงว่าประเทศชายแดนมันอยู่ในป่าไกลลึกห่างจากความเจริญ ในเวลาเย็นท่านเข้าไปในวัดแห่งหนึ่ง เราจะขออาศัยที่พักจึงได้ถามว่าที่พักมีไหมครับ แต่ปรากฏว่าในถ้ำในวัดแห่งนั้นก็มีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง มีเตียงมี7 เตียงพอดี พระท่านมาก็มา7 องค์คล้ายๆกับคนเขาคอยตั้งท่าคอยเขาไว้ เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้แลเห็นถ้ำนั้นแล้ว แล้วก็เข้าไปในถ้ำนอนบนเตียงนั้นแล้วในตอนกลางคืน แผ่นหินเท่าเรือนยอด เท่าเรือนยอดคือเรือนยอดแหลมเรือนใหญ่ๆก็กลิ้งลงมาปิดประตูถ้ำไว้ บรรดาพวกภิกษุทั้งหลายเจ้าของถิ่นยังกล่าวว่า พวกเราให้ถ้ำนี้ถึงแก่ภิกษุพวกคันธุกะ หมายความว่าเราให้พระที่เดินทางมานอนอยู่ในถ้ำนี้ แต่ถ้าว่าเจ้าก้อนหินก้อนใหญ่นี้ มันมาปิดประตูเสียแล้ว พวกเราจะนำแผ่นหินนี้ออก ก็พากัน จึงได้พากันประชุมพวกชาวบ้านบ้างพระบ้างภิกษุสมณเณรทั้งหมดบ้าง จากบ้านเรือนทั้งหมดด้วยกัน7 ตำบลด้วยกัน เพราะก้อนหินมันใหญ่มาก ใช้ความพยายามอยู่เพื่อจะเอาหินนั่นออกไอ้หินนั่นมันก็ยังไม่ยอมจะออกหินก้อนมันใหญ่ จะทำยังไงยังไงมันก็ไม่เคยเลื่อนที่ออกมาได้จะใช้คนทั้ง7 ตำบล แม้ในพวกภิกษุที่เข้าไปอยู่ภายใน บรรดาพระภิกษุอาคันตุกะทั้งหลายเหล่านั้นที่อยู่ข้างใน ก็พยายามเหมือนกัน พยายามเพื่อจะผลักหินให้ออกให้พ้นออกไปแต่ก็ไม่อาจจะแผ่นหินทั้งหลายเหล่านั้นเขายื่นออกไปได้ตลอดเวลา7 วัน เป็นอันว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นต้องถูกขังอยู่7 วัน ชาวบ้าน7 ตำบล พระด้วยเณรด้วย แล้วก็พระภายใน7 องค์ดันกันไปดันกันมาดันหินออกหินมันไม่ยอมออก เป็นอันว่าพระทั้งหมดข้างในอด7 วันพระข้างนอกกับชาวบ้านก็ทำงานครบ7 วัน บรรดาพระคันธุกะ ทั้งหลายที่มาเหล่านั้น ก็เกิดความหิวแผดเผาตลอด7 วัน การไม่ได้บริโภคอาหาร7 วันก็ต้องคิดจึงได้เสวยความทุกขเวทนาก็มีความทุกข์หนักภาษาบาลีต้องใช้ภาษาอาจจะฟังยาก เป็นนั้นว่าในวันที่7หินก็กลิ้งออกไปเองอย่างแปลกประหลาดไม่มีใครก็ดัน เวลาดันหินไม่ไป เวลาครบพอครบ7 วันแล้วไม่มีใครก็ผลักเขาดันหินไปเองบรรดาพวกภิกษุทั้งหลายที่อยู่นั้นออกมาแล้ว ต่างคนต่างคิดว่า นี่มันเป็นบาปของพวกเรานะ ไอ้บาปประเภทนี้มันปรากฏขึ้นได้ยังไง ในชาตินี้กรรมใหญ่เราก็ไม่ได้ทำอะไร เมื่ออยู่กับพ่อกับแม่อยู่บิดามารดาก็มีความรักเคารพบิดามารดาทุกอย่าง จะมีการดื้อการด้านบ้างก็เล็กๆน้อยๆพอสมควร แต่ทำไม เราจึงต้องมารับบาปกรรมขนาดอดข้าวอยู่ถึง7 วัน อดเฉยๆก็ไม่เป็นไรต้องออกแรงดันหินโดยหินมันก็ไม่ไป แต่ว่าครบ7 วันแล้วไม่มีใครไปทำอะไรกับหินพระข้างนอกคนข้างนอกก็คิดว่า พระ7 องค์นั้นตายแน่ ก็เลยหมดกำลังใจที่จะทำอะไรเขาก็ไม่ทำกันพระในถ้ำ7 องค์นั้นก็หมดแรงที่จะดันหิน เจ้าหินมันก็เปิดไป มันก็กลิ้งไปเองท่านกล่าวท่านคิดว่านี่พวกเราบาปหนัก แต่กรรมประเภทนี้นอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะแล้วไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ หากว่าเราได้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรจะต้องทูลถามเรื่องนี้ให้ทราบให้พระศาสดาทรงพยากรณ์ เมื่อบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นออกมาแล้วก็เดินทางต่อไป บรรดาพวกภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเวลามาถึงสำนักขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ก็มาบรรจบกันกับภิกษุพวกก่อนในระหว่างทาง หมายความว่าก่อนจะถึง เดินมา รวมกันได้เองอย่างไม่มีการนัดหมาย ก็เลยร่วมกันเป็นคณะเดียวกันเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ถวายบังคมณที่ส่วนคนส่วนข้างหนึ่ง แล้วจึงมี ปฏิสันถาน นะบาลีก็ว่าไว้ชัดในขณะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงกระทำพุทธปฏิสันถาน ทักทายปราศัย แล้ว บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น จึงได้ทูลถามเหตุที่ตนเห็นมา เพราะที่ตนได้เสวยมาแล้วตามลำดับ หมายความว่าพระสองพวกแรกถามเหตุของกาเหตุของหญิงเมียนายเรือ บรรดาพระพวกหลังก็ถามเหตุที่ตนจะต้องอดข้าวถึง7 วัน เพราะอาศัยหินเจ้ากรรมมันทำเหตุ จากนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ จึงได้ทรงพยากรณ์กับบรรดาภิกษุทั้งหลาย ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กานั้นเสวยกรรมที่ตนทำแล้วนั่นแหละโดยแท้ นี่หมายความว่ากาที่บินมาในอากาศ ที่ต้องตายเพราะเอาคอเข้าไปสวมเสวียนที่มีไฟลุกโชน แล้วก็ถูกไฟไหม้เพราะอาศัยผลกรรมที่ตนทำไว้แล้วในชาติก่อน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินวรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ในอดีตกาล มีชาวนาผู้หนึ่งในกรุงพาราณสี เขาได้พยายามฝึกโค วัวของเขาสำหรับให้นาสำหรับใช้งานอยู่ตัวหนึ่ง แต่ว่าเจ้าวัวตัวนี้มันก็แปลกมันเป็นวัวดื้อวัวด้านไม่สามารถจะฝึกได้ เพราะว่าวัวของเขาตัวนั้นเดินไปได้หน่อยหนึ่งแล้วมันก็นอนเสีย ให้มันทำงานเนี่ยใช้ไถนา ใช้ลากเกวียน ใช้ลากล้อมันไปได้หน่อยหนึ่งมันก็นอน แล้วเจ้าของเขาก็ทุบเขาก็ตีเขาก็ไล่มันลุกเดินไป มันก็เดินไปได้หน่อยหนึ่งแล้วมันก็นอน มันนอนลุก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 นอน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 เดินอยู่แบบนี้ แล้วก็มันจับนอนซะแบบนี้เสมอๆ เหมือนอย่างเดิมชาวนานั้นโกรธ แม้พยายามจะฝึกแล้วฝึกเล่ามันก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม ชาวนาคนนั้นก็โกรธ เลยบอกกับเจ้าวัวว่า ดีแล้วเจ้าวัวตัวดื้อ บัดนี้เจ้านอนสบายที่ตรงนี้ และก็จงนอนสบายต่อไป คือว่าไม่ต้องลุกจากที่นี้อีกแล้ว ฉะนั้น เขาจึงได้นำ เขาจึงได้นำท่อนฟืนบ้างฟางบ้าง เอามาพันคอโดยเฉพาะอย่างนี้เอาฟางมาทำเป็นเสวียนเหมือนกันพันคอโคตัวนั้น ด้วยฟางแล้วก็จุดไฟ ก่อนที่จะจุดไฟด้วยฟางก็เอาฟืนเล็กๆทับลงเป็นตัวโคก่อน แล้วเอาฟางกลุ่มใหญ่มาผูกคอโคแล้วก็ทับไปที่โค แล้วก็จุดไฟ เจ้าไฟมันก็ลุกโชนขึ้นคลอกโคตัวนั้นถึงกับความตายเอง จริงละไม่มีใครไปตามแทนมัน บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ก็ทราบ ว่ากรรมที่กาตัวนั้น ถึงต้องถูกกระทำพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้ากล่าวว่าภิกษุทั้งหลาย กรรมอันเป็นบาปนั้นอันกาตัวนั้นทำแล้วในครั้งนั้นคือสมัยที่เขาเกิดเป็นคนเผาโค แต่ตัวเขาเองก็ไม่อยู่ในนรกซึ่งกาลนานเพราะวิบากของกรรมอันเป็นบาปนั้น เกิดขึ้นแล้วในกำเนิดแห่งกา7 ครั้งหมายความว่าเผาโคครั้งเดียว แต่เขาต้องเกิดเป็นกา7 ครั้งแล้วก็ถูกเผาแบบนี้โดยไม่มีเจตนาของใครทั้งครั้งที่7หรือ7 ครั้งด้วยกัน แล้วก็ตายในอากาศแบบนี้เหมือนกันด้วยผลของกรรมที่ปรากฏในกาลก่อน การนำเอากรรมทั้งหลายเหล่านี้มาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับฟัง ก็เพราะว่าเวลานี้มีคนส่วนใหญ่ เคยมาปรารภให้ฟังว่าชาตินี้ทำความดีทุกอย่าง แต่ทำไมจึงเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์คือมีทุกข์หลายประการเข้ามาเบียดเบียน หากว่าท่านฟังเรื่องนี้แล้วก็จงหวนนึกถึงตัวของท่าน ว่าความสำคัญที่สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นอาจจะเป็นผลของกรรมคล้ายๆกับท่านทั้งสามที่กล่าวมาแล้วนี้ก็ได้ สำหรับเรื่องนี้และก็วันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้ว ก็ต้องขอยุติเรื่องราวของกรรมของคน3 คนไว้ในที่นี้ก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี